ซึ่งทุเรียนอันนี้ที่จะกินเนี่ยมันเป็นสเปคเลยก็คือว่ากรอบนอกนุ่มในแต่อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ทุเรียนประจี
แยะ
น่าจะเป็นทุเรียนจันทร์ ที่กินเนี่ยค่ะเป็นทุเรียนจันทร์เนาะ อย่างแรกนะกลิ่นนะ คือแบบ ได้แค่กลิ่นก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันอร่อยอ่ะ คืออันนี้คือยังไม่เข้าปากเลยนะคือแค่ได้กลิ่นก็คือมันแบบ มันหอมเตะจมูกมาก เดี๋ยวลองมากินกัน
มันแข็งจังวะ
อืม
ไอ้ทุเรียนหรือกระดูกอ่อนเนี่ย
ยืนถ่ายทำรอเลย
อืม อืม คือแบบว่า
รบกวนหันมาเคี้ยวให้กล้องหน่อยค่ะ
หวาน มัน หวานมันมากค่ะ หวานมันมากค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
แต่ว่าคนที่กินมันกว่าทุเรียนนะคะ
เฮ้ย
จริงเปล่า
ก็ดื้อ
จริงหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะหยอกหยอก งั้นถ้าแบบว่า
สวยครับสวย
มันจะแบบ อย่างแรกเลยอ่ะแบบเนี้ยความหวานมันจะน้อยกว่า ที่มันเป็นแบบนิ่มๆกว่านิ่มๆที่มันนิ่มกว่านี้ค่ะคือแบบว่า
สุดยอด
อารมณ์เหมือนปลาร้า
อะไร
ฮะ
ปลาร้าคือทุเรียนปลาร้ามันมีจริงๆนะคือมันเขาเรียกว่ามันเละคือบางคนงงอะไรทุเรียนปลาร้ามีเหรอคือเอาทุเรียนไปดองจนเป็นแบบอย่างนั้นเหรอไม่ใช่นะคะ
มันเละ
คือมีเด็กมาถามนะว่าทำไมต้องเรียกมันว่าปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็คือคนสมัยก่อนแบบนี้อ่ะพ่อแม่เราอ่ะที่เขากินอ่ะเขาจะเรียกทุเรียนเละๆว่าปลาร้า เนาะคือบางคนอ่ะถ้าไม่ได้กินทุเรียนก็จะไม่รู้ไงว่ามันมีชื่ออีกชื่อแบบหนึ่งที่เขาเรียกประเภทแบบทุเรียนที่เละๆนิ่มๆอ่ะเรียกว่าปลาร้า อะไรเป็นเกร็ดความรู้นะคะว่าแบบคนสมัยก่อนคือยุคสมัยพ่อแม่เราอ่ะจะเรียกทุเรียนที่เละว่าปลาร้านั่นเอง แต่ว่าทุเรียนที่เรากินนะตอนนี้มันจะค่อนข้างแข็ง กรอบนอกนุ่มในมันไม่ได้แข็งมากนะคือเราสามารถกัดกินได้ปกตินี่แหละ กินแล้วฟันไม่หักค่ะคือรสชาติมันดีมาก
ไม่ได้แข็งมากเหรอ
ไม่คือได้ยินเสียงมันจะรู้สึกว่าเหมือนแข็งแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แข็งนะ
ยอด มันจะกรอบใช่ไหมคะ
เหมือนแทะมะม่วงอยู่อะ
ใช่มันกรอบแล้วมันแบบเนี้ยคือชอบมากเพราะว่าคือแบบเนี้ยเคยกินได้แบบเป็นลูกสองลูกเลยอ่ะ
ใช่มันจะกรอบ โอ้โห
คือมันกินไปเรื่อยๆแล้วมันฟินมากจริง
พี่
พี่ลูกสองลูกคอเลสเตอรอล
สองลูกสองลูกพี่มันไม่เยอะไปเหรอ
อยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ไงอะลูกสองลูก
อ้วนเลยนะเนี่ย
ๆจุ้มปุ๊จุ้มปุ๊ อืม
อือหื เสียงมันช่าง surround เข้ามา
เนี่ยมัน
โอ้โห
เหมือนกิน มะม่วงอ่ะ
อารมณ์เหมือนคล้ายๆมะม่วงเขียวเสวย ไม่ถึงเขียวเสวยหรอกเป็นแบบว่ามะม่วงเขียวเสวยแบบมันๆอะอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่ว่าตรงข้างในนิ่มนิดนึงอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนว่าคนไม่ค่อยชอบกินทุเรียนเนาะก็ให้เปรียบเทียบเหมือนกินมะม่วงแล้วกันมะม่วงมะม่วงมันที่ว่ามีความแบบเหมือนจะมีความสุขนิดนึงประมาณนี้
สุดยอดการรีวิวทุเรียน
อืม
เรียนเลยเว้ย
สวรรค์อะบอกเลย อืม ไอ้เลิฟทุเรียน
สุดยอดไปเลยครับ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ หวานจริง วันนี้กินทุเรียนไหม